วัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ID Free Fire นะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นเข้าไปดูในชุดก่อนนะครับ ชุดก็จะมีอันนี้นะครับ หัวอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ หัวสายฟรีนะครับ 100% นะครับ อันนี้ก็ แจกนะครับ แจกหมดนะครับ เสื้ออะไรก็ ประมาณนี้นะครับ กางเกงครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ มาดูกระเป๋านะครับ นี่ประมาณนี้ครับ คอลเลกชัน ท่าทาง ประมาณนี้นะครับ นิดเดียวเองครับ ยานพาหนะนะครับ มีอันนี้แจกนะครับ อันนี้จะแจกนะครับ ประมาณนี้ครับ มาดู ต่อไปมาดูสกินปืนนะครับ มี M4 นะครับ M4 นี่ สุ่มได้ถาวรเฉยเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ เหลือ2 วันนะครับ อันนี้ไม่รู้เอามาจากไหนนะครับ น่าจะกิจกรรมนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ สกินปืน ไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่นะครับคาก็จะมี2หมอกนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นี่ มาดูตัวละครนะครับ มี ซูซี่นะครับ โนเนีย ไอโรออน นะครับ ตัวอันนี้นะครับ ลูน่า อะไรนี่นะครับ นะครับลูกุกเอวา เอตาครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ ดันขึ้นแรงแดง1ดาวนะครับ เพิ่งขึ้นเมื่อกี้เองนะครับ นี่นะ ใครจะ แอดเพื่อนแอดไลน์แอดมาเลยนะครับรับหมดครับ มาดูแคนนะครับ แคนก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้ก็กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว